เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สามของทางรายการนะคะและกับการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชในวันนี้นะคะก็ได้มีการพูดถึงขั้นตอนของการสร้างความปรองดองด้วยการทำความจริงให้ปรากฏพร้อมทั้งนะคะมีการแจกแจงข้อมูลส่วนหนึ่งของการเสียชีวิต เก้าสิบเอ็ด ศพจากการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเฉพาะกับศพของพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมว่าไม่ได้เกิดมาจากฝีมือของฝ่ายคนเสื้อแดงนะคะตามสำนวนการสอบสวนของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ว่าเป็นฝีมือของทหารค่ะ
สอันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้านนี้คือโรงเรียนสตรีวิทยานะครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยที่ถูกระเบิดเนี่ยวันนั้นในวันที่สิบเมษายนห้าสิบสามเวลา ยี่สิบนาฬิกาเศษนะครับ ในวันนั้นเนี่ยได้มีการขออนุญาตเล่าไปสถานการณ์ตอนนั้นก่อนได้มีการ ต่อต้านมีการประท้วงมีการอะไรเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้มีการยุบสภาและเลือกตั้ง ทางฝ่ายทหารเนี่ย นายกสั่งประกาศ นะฮะตั้งสอช เอาทหารมาเพื่อขอพื้นที่คืน ก็มีการยันกันสองจุดในบริเวณนี้นะครับหนึ่งเนี่ยที่ถนนดินสอ ด้านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสองเนี่ยด้านถนนข้าวสารสี่แยกคอกวัวนะครับผมจะพูดด้านนี้เพราะว่าด้านนี้เนี่ยเป็นเหตุให้พันเอกร่มเกล้าตายนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาเศษเนี่ยมันยันกันตั้งแต่กลางวัน ยันค่ำมืด ยันค่ำมืดซึ่งผิดหลักการสลายการชุมนุม การสลายการชุมนุมเนี่ยถ้ามืดแล้วก็จะไม่ทำเพราะมันจะอันตรายเสี่ยง เสี่ยงกับประชาชนนะครับเขาจะไม่ทำยืดเยื้อมาถึง ยี่สิบนาฬิกาเศษเนี่ยได้มีการประชุมกันนะครับ นายทหารเนี่ย พลตรีวลิตโรจนธรรมเนี่ยก็เรียกประชุมหน่วยทั้งหมด ที่ ท้ายรถถัง ที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างประชุมเนี่ย ก็ มีระเบิดเกิดขึ้น หนึ่งลูกแล้วตามมาอีกหนึ่งลูกเป็นสองลูก พระเอกร่มเกล้าตายในที่เกิดเหตุพร้อมนายทหารเอ่อ ทหารชั้นประทวนอีกหนึ่งคนอีกห้าคนไปตายที่โรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เสื้อแดงที่อยู่ฝั่งนี้ทหารอยู่ฝั่งนี้สิบห้ากองร้อยนะครับ จากหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ย
ถามนิดนึงครับแถวนี้มีเสื้อแดงไหมครับแถบแถบนี้มีไหมฮะ
ไปถึง ไม่มีนะครับฝั่งนี้เนี่ยจากโรงเรียนสตรีวิทย์เนี่ยถึงสะพานวันชาติเนี่ยมีสิบห้ากองร้อยไม่มีเสื้อแดงอยู่เสื้อแดงจะอยู่ด้านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หลังจาก มีทหารตายและบาดเจ็บก็ เสื้อแดงได้เข้ามาเพื่อเรียกร้องว่าอย่ายิงอย่ายิงเพราะมีคนเจ็บเยอะทหารเจ็บเยอะเชื่อเพื่อจะให้ส่ง โรงพยาบาลไปรักษาเนี่ยแต่ผมเข้าใจว่าเข้าใจเอาเองนะทหารที่เห็นคงคิดว่าเสื้อแดงจะมาทำร้ายทหารด้วยกันก็เลยยิงเป็นเหตุให้มีตายตรงนั้นประมาณห้าศพรวมทั้งญี่ปุ่นด้วยฮิโรยุกินะฮะตายด้วย นี่นี่คือสาเหตุส่วน หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการรัฐบาลได้มีการประกาศว่า เป็นการกระทำของ ผู้ก่อการร้าย ที่แฝงตัวมากับเสื้อแดงเสื้อแดงยิงนะครับโดยนายธาริศก็ยืนยันว่าเสื้อแดงยิงเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ย
ยี่สิบเมษายน
ว่ายิงด้วยอาวุธปืนเจ็ดสิบเก้า นะครับ เวลาผ่านมาสองปีนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย ผมก็เห็นข่าว ซึ่งผมติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วเก็บรวบรวมเอกสารทั้งหมดซึ่งเป็น เอกสารราชการนะครับแล้วก็มันเป็นวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ย นึกในใจนะขอโทษว่า ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงมา แต่เป็นระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด เหตุผล
หกสิบเอ็หกสิบเจ็ดคืออะไรนะฮะคืออะไร
เหตุเอ่อ เอ็ม หกสิบเจ็ด เนี่ยคือระเบิดขว้างนะครับ ระเบิดขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นระเบิดที่ใช้ในราชการทหารนะครับ เอ็ม หกสิบเจ็ด นี่เป็นระเบิดขว้าง ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่นายธาริศแถลงนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยคือเครื่องยิงลูกระเบิด ที่ทำเหมือนปืนลูกซองแต่เราหักลำกล้องแล้วก็ใส่ลูกลูกมันจะใหญ่คล้ายๆแก้วเงี้ยใส่เข้าไปแล้วก็ยิงจะยิงได้ระรัศมีระยะไกลแต่อันเนี้ยเป็นเป็นวัตถุระเบิดขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด จากการตรวจพิสูจน์นะครับยืนยันได้ไม่ใช่ผมพูดเฉยๆลอยๆตรวจพิสูจน์เนี่ย เราได้เก็บเศษวัตถุระเบิดเนี่ยจากศพพันเอกร่มเกล้ากับนายกับทหารอีกสองนาย แล้วเก็บเศษระเบิดเนี่ยจาก สถานที่เกิดเหตุสองจุดระเบิดนะครับ จุดนี้จุดนี้เนี่ย ซึ่งอยู่ในพื้นระเบิดเนี่ยมันจะแรงระเบิดขึ้นข้างบนด้วยอัดข้างล่างด้วยปรากฏบนถนนเนี่ยเป็นเศษ โลหะชนิดเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่ตรวจวัตถุระเบิดแล้วยืนยันว่าเป็นระเบิดขว้างชนิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่ใครยิงมานะครับประการต่อมาก็คือ <coughs> ประการต่อมาก็คือว่า ในขณะ ที่เกิดเหตุเนี่ย ผมว่าพวกเราทุกคนคงจะเห็นนะประชาชนคงจะเห็นว่า <coughs> ได้มีสื่อเนี่ยถ่ายภาพนะครับทั้งวิดีโอ นะครับทั้งทีวีทั้งภาพถ่ายเนี่ยจะเห็นว่าถ่ายออกไปเนี่ยเห็นประชาชนอยู่ด้านนั้นทหารอยู่ด้านนี้นะ แต่จะไม่มีภาพใดภาพหนึ่งเลยว่าใครเป็นคนขว้างระเบิดออกมานะครับ ในข้อสันนิษฐานทั้งความเป็นตำรวจของผมเนี่ยคนที่โยนระเบิดลูกนี้มีสองทางเท่านั้นคือหนึ่งนี่อยู่ด้านข้าง ผู้ตาย สองเนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้ตายอยู่ด้านหลัง นะครับ
ซึ่งมีเสื้อแดงบ้างไหมครับสักคนหนึ่งมีไหมครับ
ตรงนี้จะไม่มีทางมีเสื้อแดงได้เลยเพราะกองทหารอยู่สิบห้ากองร้อย
ไม่มีเสื้อแดงแม้แต่คนเดียวสุเทพเทือกสุบรรณฟังไว้ด้วยนะครับ ต่อเลยฮะต่อ ต่อเลยฮะ
กองฮะเอ่อกอง กองร้อยอย่างนี้ตอนนี้ผมก็เรียนให้ทราบว่า เมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ สิ่งที่จะต้องสอบสวนต่อไปก็คือว่า ทหารเนี่ยจะต้องสอบสวนเองและต้องพิจารณาเองว่าตรงนี้เนี่ยใครทำและเกิดจากอะไรไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ค่ะท่านผู้ชมคะกับการหยิบยกนะคะเอากรณีของพลเอกล่มเกล้าเพื่อค้นหาความจริงโดยฝ่ายคนเสื้อแดงนั้นก็เป็นการขยายรายละเอียดนะคะในสำนวนคดีสำนวนหนึ่งแหละค่ะจากทั้งหมดนะคะคดี เก้าสิบเอ็ด สำนวนด้วยกันที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้ทำการสรุปเอาไว้ในเบื้องต้นก่อนที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นจะรับไม้ต่อและสรุปเพิ่มซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสาเหตุการเสียชีวิตในช่วงการชุมนุมออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ค่ะกลุ่มแรกนะคะ สิบหก ศพที่น่าเชื่อได้ว่าเสียชีวิตจากฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐประกอบไปด้วย หนึ่ง ในรบสุขสถิต สอง ในมงคลเข็มทอง สาม ในสุวรรณศรีรักษา สี่ นายฮิโรยุกิมุราโมโตะช่างภาพโทรทัศน์ของสำนักข่าวรอยเตอร์ชาวญี่ปุ่นที่ถูกยิงเสียชีวิตระหว่างทำข่าวการชุมนุมคนเสื้อแดงบริเวณถนนดินสอแขวงบวรนิเวศเขตพระพระนครนะคะเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้า ในมานะอาจรานพนักงานดูแลบำรุงรักษาสัตว์ของสวนสัตว์ดุสิตนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตในสวนสัตว์ดุสิตเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หก คือพลทหารณรงค์ฤทธิ์สาละถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บนถนนวิภาวดีรังสิตเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เจ็ด ในชาติชายชาเหลาหนึ่งในผู้ชุมนุมถูกยิงเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมบริเวณริมถนนพระรามสี่ตรงข้ามกับสวนลุมพินีแปด ในบุญมีเริ่มสุขอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะถูกยิงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมบริเวณทางเท้าข้างร้านอาหารระเบียงทองเขตปทุมวัน เก้า คือนายชานรงค์พลศรีลาถูกยิงเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมบริเวณถนนพญาไทเขตราชเทวี สิบ และก็ สิบเอ็ด คือเด็กชายคุณากรศรีสุวรรณและในพันคำกองถูกยิงเสียชีวิตบริเวณถนนพญาไทเขตราชเทวีและรายที่ สิบสอง กับรายที่ สิบสาม นะคะ คือนายเกียรติคุณฉัตรวิริยกุลและนายประจวบประจวบสุขในเหตุการณ์เดียวกันค่ะคือการประทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมบริเวณใต้ทางด่วนพระรามสี่เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมส่วนอีกสามรายนะคะที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นศพของนางสาวกมลเกตอัคฮาดนายอัธชัยชุมจันทร์และนายอัครเดชขันแก้วนะคะจากเหตุการณ์วัดปทุมวนารามโดยที่ทั้ง สิบหก ศพนั้นนะคะก็ได้มีการเร่งรัดส่งสำนวนให้กับทางอัยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนกลุ่มที่สองค่ะเสียชีวิตนะคะเพราะว่ากลุ่มคนชุดดำที่อยู่ในการชุมนุมของฝ่ายคนเสื้อแดง สิบสอง รายด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนผู้บริสุทธิ์นะคะอาทิ คดีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหารห้ารายเมื่อวันที่สิบเมษายนได้แก่พลเอกร่มเกล้าทวธรรมสิบเอกอนุพันธ์หอมมาลีสิบโทอนุพงษ์เมืองอัมพันธ์พลทหารภูริวัฒน์ประพันธ์พลทหารสิงหาอ่อนทรงและผู้บาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งและนะคะยังมีคดีคนร้ายที่ยิงอาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงทำให้นางสาวธัญนันท์แถบทองเสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดสิบห้ารายและยังมีคดีคนร้ายนะคะยิงถล่มจุดตรวจเจ้าหน้าที่หน้าธนาคารกรุงไทยถนนสีลมทำให้สิบโทการพัฒน์เลิศจันเพ็ญเสียชีวิตและมีคดีคนร้ายนะคะยิงถล่มจุดตรวจเจ้าหน้าที่บริเวณตรงกันข้ามกับอาคารอื้อจือเหลียงถนนพระรามสี่ทำให้จ่าสิบตำรวจวิทยาพรหมสำลีเสียชีวิตคดีรถยนต์ของทหารที่ถูกดักซุ่มโจมตีหน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ทำให้จ่าสิบเอกพงษ์ชลิตพิทยานนทการเสียชีวิตค่ะและกลุ่มที่สามนะคะท่านผู้ชมคะมีทั้งหมดจำนวนหกสิบสี่รายด้วยกันก็ยังไม่สามารถที่จะชี้ได้นะคะว่าเป็นฝีมือของฝ่ายใดจากการสรุปสำนวนคดีดังกล่าวค่ะก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้มีการนะคะจำแนกกลุ่มผู้กระทำความผิดออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันซึ่งก็มีทั้งเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ฝ่ายคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงนะคะโดยกองกำลังติดอาวุธนั่นหมายความว่าในสถานการณ์การชุมนุมเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีการหลอกล่อให้คนจำนวนหนึ่งมาสู่การเผชิญหน้าย่อมนำไปสู่การประทะค่ะและก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าไม่มีการเผชิญหน้าก็ย่อมที่จะไม่มีความสูญเสียเกิดขึ้นใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมคะในช่วงหน้าค่ะเราจะย้อนกลับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งว่าใครกันแน่ที่ตั้งใจให้ผู้ชุมนุมนั้นมาเผชิญหน้ากับทหารภายใต้เงื่อนไขที่กองกำลังติดอาวุธนั้นได้เตรียมสร้างสถานการณ์กันอยู่หรือที่เรียกกันว่าแผนการในการพาคนไปตายขณะที่การแถลงข่าวนะคะของนางพเยาว์และก็นายณัฐพัฒน์อัคฮาดเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการพูดถึงข้อเรียกร้องหนึ่งโดยให้รัฐบาลนั้นเร่งสอบสวนการเสียชีวิตและการพิจารณาคดีในชั้นศาลกรณีผู้เสียชีวิตจากเหตุสลายการชุมนุมซึ่งถ้าหากปรากฏนะคะว่าแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชเป็นผู้กระทำผิดก็ให้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมและหากว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชากระทำผิดอาจพิจารณาให้นิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่ระดับล่างแต่ต้องไม่ละเว้นการดำเนินคดีกับผู้ที่สั่งการและผู้บังคับบัญชาในการสลายการชุมนุมค่ะ
ข้อเสนอข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งคือขอเสนอให้ออกพรบนิรโทษกรรมผู้ชุมนุมทางการเมืองและผู้ที่ถูกดำเนินคดีอันมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองตั้งแต่เกิดการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทุกฝ่ายโดยเร่งด่วนเพื่อเป็นการลดเงื่อนไขความขัดแย้งในสังคมวงกว้าง ข้อที่สอง เร่งรัดให้การสืบสวนสอบสวนการไต่สวนการตายและการพิจารณาคดีบนชั้นศาลกรณีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมดำเนินไปอย่างไม่ล่าช้า เพื่อฟื้นฟูระบบนิติรัฐในสังคมไทย หากปรากฏว่าแกนนำนปช เป็นผู้กระทำผิดก็ให้ ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม หากปรากฏว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเป็นผู้กระทำผิดอาจจะพิจารณาให้นิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่ระดับล่างแต่ต้องไม่ละเว้นการดำเนินคดีเอาผิดกับผู้สั่งการและผู้บังคับบัญชาในการสลายการชุมนุม เพราะการละเว้นความรับผิดชอบต่อการละเมิดสิทธิในชีวิตของประชาชนย่อมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ในระบอบประชาธิปไตย ข้อที่สาม ขอให้รัฐบาลชดเชยค่าเสียหายให้แก่ผู้เสียหายจากการชุมนุมทางการเมืองนับแต่การรัฐประหาร สิบเก้า กันยาทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชุมนุมและผู้ประกอบการเอกชน ข้อที่สี่ สำหรับกรณีของคุณทักษิณและพวก ซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบสองมาตรฐานหรือกระบวนการตุลาการพิวัตรที่สืบเนื่องจากการรัฐประหาร สิบเก้า กันยา ควรจะดำเนินการตามแนวทางล้มล้างผลพวงรัฐประหารของคณะนิติราษฎร์
เสียชีวิตจากปากกระบอกปืนของเจ้าหน้าที่ทหาร คือกมลเกตอัครหาสลูกสาวของดิฉันค่ะ แม้คนเสื้อแดงจะถูกปราบปรามอย่างรุนแรง แต่ก็เป็นที่น่ายินดีว่า หลังจากนั้นไม่นานผู้ที่รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมทั่วประเทศ ก็สามารถใช้เสียงของตนเลือกรัฐบาลพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ ด้วยหวังว่ารัฐบาลใหม่จะสร้างจะสามารถดำเนินการสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อแต่ละฝ่ายนะคะต่างออกมาเรียกร้องหาความจริงนะคะว่าอะไรคือสาเหตุของการเสียชีวิตในการชุมนุมเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเราจะได้นะคะไปตามหาคำตอบกันแล้วก็ร่วมกันพิสูจน์นะคะในแผนการของการพาคนไปตายในช่วงหน้าค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก